สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาคลิปเรื่องของวิเคราะห์ระบบการเล่นเกมรับมาฝากนะครับผม ว่าการตั้งรับ รอโต้ กับตั้งรับรอโดนเล่นอย่างไร ซึ่ง การเล่นเกมรับของบ้านเราก็รู้กันอยู่เนาะว่าเราเป็นแนวตั้งรับ รอโดนนะครับผมแต่ถ้า ดูบอลไอ้เหงียนอะที่มันเฮ้ยแม่งมันเล่นบอลรถบัสรถอุดอะไรอย่างเงี้ย เราจะเห็นว่าเขาตั้งรับแล้วรอโต้นะครับของเรานี่ตั้งรับรอโดนนะครับตั้งรับรอโดนนี่ก็ประมาณบอลโบราณนะ ส่วนตั้งรับรอโต้ก็เป็นบอลที่แบบว่า เป็นบอลสมัยใหม่แล้วกันมันมีความแตกต่างอ่ะเดี๋ยวผมมา ดู tactic board ให้เห็นภาพเนาะว่าเป็นอย่างไรอ่ะตัวอย่างแรกก่อนนะครับตัวอย่างแรกนะครับผมก่อนอื่นผมก็ต้องบอกว่าผมจะแบ่ง โซนในสนามนะครับเป็น3ส่วนคือแดน1แดน2แดน3นะครับแดน1เรานับง่ายๆนะ แดน1คือแดนของเรานะครับแดนของ ทีมเรานะครับที่เป็นแนวรับนะครับผมแดน2คือแดนตรงกลางนะครับแดน3ก็คือแดนเกมบุกนะครับผมประมาณนี้เนาะอย่างในหน้าจอทีวีผมเนี่ยหน้าจอคลิปผมเนี่ยโซนสีน้ำเงิน โซนสีน้ำเงินตัวสีน้ำเงินโซนที่มันเป็นตีกรอบสีชมพูนะแต่ตัวผู้เล่นสีน้ำเงินนี่นะเป็นแดน1นะครับส่วนโซนสีเหลืองอ่ะเป็นแดน2นะครับส่วนโซนสีน้ำเงินเนี่ยที่มีหมายเลข1ตัว tactic board เบอร์1สีแดงๆตัวเดียวเนี่ยอันนี้เป็นแดน3เกมบุกนั่นเองนะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเกมรับนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับเกมตั้งรับรอโต้เขาเล่นกันยังไงหรือว่าบอลสมัยใหม่นั่นแหละนะครับ ก็เอาง่ายๆคือการเล่น pressing นะครับเล่น pressing นั่นเองนะครับผมเข้าใส่อ่ะดูตัวอย่างเดี๋ยวเริ่มใหม่ ท่านผู้ชมดูตัวอย่างนะครับอันนี้ตัวสีแดงนะครับจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเกมรุกนะครับผมส่วนตัวสีน้ำเงินเราสมมุติว่าเป็นเกมทีมตั้งรับเกมทีมตั้งรับของเรานะครับในแดนหนึ่งของเรานั่นเองนะครับวิธีการเล่น นะครับว่าเฮ้ยตั้งรับรอโต้เขาเล่นกันยังไงนะครับ คือสมมุติว่า สถานการณ์ตอนนี้เกมบุกนะครับเป็นการครอบครองของ ฝ่ายทีมคู่ต่อสู้เรานะครับแล้วเราอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเล่นเกมรับตัวสีแดงเป็นเกมรุกตัวสีน้ำเงินเป็นเกมรับนะครับผม ดูจังหวะการออกบอลนะครับการถ่ายเทบอลนะครับการถ่ายเทบอล <coughs> ขออภัยครับ การถ่ายเทบอลของคู่แข่งนะครับ พยายามที่จะหาช่องเจาะนะครับ พอ ดูตัวอย่าง เริ่มต้นนะครับพยายามจะหาช่องเจาะแต่ดูการเล่นเกมรับครับ เห็นไหมครับตัวลูกศรวิ่งวิ่งเห็นไหมครับ เขาจะมีตัวชนตลอดเห็นไหมครับตัวชนตัวบีบตลอดให้ คู่แข่งตัวสีแดงเนี่ย ไม่สามารถที่จะ Open Play หรือว่าเซตบอลขึ้นหน้า build up บอลขึ้นหน้าได้เห็นไหมครับพยายามออกด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ นักเตะสีน้ำเงินนะครับพยายามบีบเห็นไหมครับเคลื่อนตัวตามโมเมนตัมเห็นไหมครับ มาเป็นแผงเห็นไหมครับ ท่านผู้ชม ดูกันช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ จังหวะออกบอลปึ้งเบอร์10บีบนะครับบีบตามเห็นไหมว่าเวลาออกบอลอีกครั้งหนึ่ง ให้เบอร์7ก็บีบตามเบอร์6บีบตามเห็นไหมครับมีตำแหน่งคู่ประกบทั้งนั้นเลยครับเห็นไหมครับบอลสมัยใหม่เขาเล่นกันอย่างนี้หมดแล้วเห็นไหมครับวิ่งตามเห็นไหมฮะ6กับ10วิ่งตามตลอดเห็นไหมฮะบีบจนไม่สามารถออกบอลได้ต้องย้อนคืนหลังออกด้านข้างเห็นไหมครับบีบพื้นที่เห็นไหมครับวิ่งชนตัวต่อตัวนะครับ mark ตัวต่อตัวเลยเห็นไหมครับบีบขยับพื้นที่ตามเห็นไหมครับทั้งทีม เห็นไหมสุดท้ายเจาะไม่ได้ก็ต้องคืนหลังเห็นไหมครับอันนี้คือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่เราเห็นว่าบอลสมัยใหม่เวลาเขา pressing เขาทำกันยังไงเขาเล่นกันเป็นระบบเป็นทีมเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับมีตัวประกบตัววิ่งตลอดนะครับวิ่งชนเวลา แต่ละตัวมีการอ่านตัวที่มีบอลและตัวที่ไม่มีบอลนะครับ อ่านทางบอลตลอดนะครับผมเห็นไหมครับคู่แข่ง อ่านทางบอลคู่แข่งตลอดเพื่อบีบเข้าไปนะบีบโมเมนตัมบอลเห็นไหมครับไม่ให้สามารถได้เล่นง่ายโดยเฉพาะในแดน หนึ่งของเรานะครับแดน1แดน2กึ่งข้ามมาแดน2ของเรานะครับผมเห็นไหมครับจะมีการขยับชนนะพยายาม กดดันนะครับเห็นไหมครับมีตัววิ่งนะมีตัววิ่งสอดแต่เขาวิ่งตามประกบเห็นไหมครับ6กับ10เห็นไหมครับมีหลายตัว3กับ11เห็นไหมครับมันจะมีเนี่ยครับมันจะเปลี่ยนหน้าที่กันแบบว่ารู้ระบบกันเห็นไหมครับ นะครับซึ่ง ไอบอลเหงียนอะเราจะเห็นอย่างเงี้ยบ่อย เราจะเห็นอย่างนี้บ่อยครับ เวลาเราเจอไอบอลเหงียนมันจะเล่นอย่างเงี้ย เท่าที่ผมสังเกตนะบอลเหงียนยุคปาร์คฮังซอจะเล่นมันจะมี formation ประมาณ 2-3 แบบมั้ง5 5 3 2นะครับ บางครั้งก็เล่นเป็น4 4 2บางครั้งแต่ที่เห็นบ่อยนี่ก็คือ3 3 5 3มั้ง3 5 3นะครับหลัง3นะครับแล้วกลางนี่ press 3 5 3แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้ไอ้บอลเหงียนอะบอลเวียดนามยุคนี้จะไม่ใช้หน้าตัวเดียวครับถ้าไม่2ก็3นะ3 3เอ้ย3 4 3หรือว่า3 5 3อะ3 4 3 3 5 3 5 3เดี๋ยว3 3เดี๋ยวนะ5ก็8 3เอ้ย3 4 3ดิ3 4 3 <laughs> นับเกินนะครับผม จะเล่นแนวนี้ตลอดนะครับตัวเราจะสังเกตว่า ไอ้บอลเหงียนน่ะมันเจาะยากมากเขาจะมีตัวเนี่ยบีบ press บีบ press บีบไล่อย่างนี้ตลอดนะครับผมเห็นไหมครับบีบไล่ต้อนจนทำให้คู่แข่งไม่สามารถบิวอัพขึ้นหน้าได้เห็นไหมครับจะมีตัวชนตลอดเห็นไหมครับตัวอ่านทางบอลจะวิ่งเข้าหาตลอดนะครับ บอลญี่ปุ่นบอลเกาหลีเป็นอย่างนี้หมดนะครับบอล pressing บอลไอแม้แต่บอลเหงียนเองนะครับก็เล่นอย่างนี้บอลมาเลเซียเองก็เล่นอย่างนี้นะครับ จะพยายาม เข้าชนเข้าบีบเห็นไหมครับเวลาบอลมาตรงไหนโมเมนตัมเขาจะบีบตามเลยนะฮะบีบตามตัวประกบนะครับบีบตามตัวประกบขยับตามตัวประกบเป็นแผง นะครับเห็นไหมครับสุดท้ายเจาะไม่ได้เขาก็ต้องคืนหลังคืนหลังออกซ้ายออกขวานะครับ ออกเนี่ยครับเห็นไหมครับจังหวะ มีตัวบีบพออ่านทางบอลเห็นไหมครับวิ่งสอดนะครับพยายามจะชิ่งนะครับก็ไม่ได้ครับมีตัวไล่ประกบเห็นไหมครับซึ่งบอลไทยเราจะไม่ได้เล่นอย่างนี้ บอลไทยเราจะไม่ได้เล่นอย่างนี้นะฮะบอลไทยเราจะดูเขาเล่นนะครับเดินเอานะครับ เดี๋ยวมาดูความแตกต่างนะครับอันนี้คือวิธีการเล่นไล่บอลแบบตั้งรับรอโต้นะครับถ้าตัดบอลได้คือโต้ทันทีนะครับตั้งรับรอโต้มาดูว่าตั้งรับรอโดนเล่นอย่างไร อันนี้คือการตั้งรับรอโดนนะครับ สไตล์บอลไทยเลย พอคู่แข่งออกบอลครับเคลื่อนที่เข้าไปในพื้นที่แดน3แดน1ของเรานั่นแหละแดน3นักเตะเราจะไม่ค่อยขยับตัวเราจะร่นถอยร่นถอยนะครับแล้วก็ดูเขาเล่นนะครับสุดท้ายก็มีเห็นช่องแล้วก็หลุดเข้าไปยิงนะครับง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลยสังเกตว่าตัวเนี่ยผมทำลูกศรนะทำลูกศรเราจะ พอแนวรุกเขาขยับเราก็จะถอยร่นร่นร่นไปจะมีพื้นที่ให้คู่แข่งได้เล่นเคาะบอลได้ง่ายนะครับไม่เข้าชนไม่กดดันนะครับผมแล้วเขาก็มีช่องในการยิงนะครับเราจะดูแต่บอลนะครับเราจะดูแต่บอลพอเราหลุด ตำแหน่งจากแดนเชื่อม ชายแดนระหว่างแดน2มาแดน1ของเราเนี่ย ตรงกลางเราอะเริ่มจะเดินกันละเริ่มจะเดินเราจะเห็นช่องเยอะแล้วก็เวลาเขาบุกมาเป็นแผงอะเราก็จะมองแต่บอลนะครับมองแต่บอลแล้วพื้นที่มันเกิดครับเรามีตัววิ่งสอดเราจะไม่ได้วิ่งตามครับเราจะไม่ได้วิ่งตาม สุดท้ายมันจะเกิดพื้นที่นะครับแล้วเราก็จะกรูกันไปแบบว่า ไม่มีระบบในการ ชนตัวต่อตัวนะครับ one by one นั่นเองเห็นไหมครับเกิดพื้นที่ครับนักเตะเราไม่ขยับไงนักเตะส่วนใหญ่เราจะไม่ขยับหลุดเข้าไปแล้วก็ยิงง่ายๆนะครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆครับตัวอย่างง่ายๆที่เอามาให้ดูนะว่าตั้งรับรอโต้กับตั้งรับรอโดนเป็นอย่างไรนะครับผมสรุปง่ายๆครับ ตั้งรับรอโต้เนี่ย เขาก็ใช้วิธีการขยับเข้าหากระชับพื้นที่นั่นแหละกระชับพื้นที่เพื่อนพอคู่แข่งได้บอลก็วิ่งเข้าหาแล้วล่นมาดูตัวประกบวิ่งตามนะครับมีตัวไหนวิ่งตัวที่ไม่มีบอลวิ่งแล้วก็วิ่งประกบตามนะครับเพื่อที่ให้ไม่สามารถออกบอลได้ง่ายนะครับสุดท้ายโดนบีบจะออกข้าง โดนบีบเพสอีกแล้วขยับตามเห็นไหมครับเขาจะขยับตามโมเมนตัมของบอลตลอดเห็นไหมครับวิ่งชน one by one เลย mark one by one เลยบีบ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 เข้าไปสุดท้ายออกบอลไม่ได้ครับออกบอลไม่ได้ทำไงก็ต้องส่งคืนหลังส่งคืนให้กับผู้รักษาประตูนะครับส่วนตั้งรับรอโดนเราไม่ได้ไล่บอลนะครับเราไม่ได้ไล่บีบนะครับเราก็ขยับดูบอลดูเขาเคาะบอลนะครับง่ายๆมีตัวเติมตัววิ่งนะครับก็เราก็ร่นถอยร่นถอย ตัว ไม่มีตัวไล่บอลครับ ให้คู่แข่งขยับหาพื้นที่ได้ง่ายนะครับ สุดท้ายยืนรอดูเขายิงนะครับสุดท้ายหลุดแล้วก็ยิงไปนะครับผม ประมาณนี้เนาะ เพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับในการเล่นฟุตบอล เอาง่ายๆ ตั้งรับแบบเนี้ย modern football ครับ press ประกบ press นะครับ mark ตัวนะครับวิ่งชนนะครับวิ่งไล่ตามตัวประกบนะครับวิ่งไล่ตัวที่ไม่มีบอลนะครับพยายามวิ่งหาช่องเห็นไหมครับ บีบเห็นไหมครับขยับตามเห็นไหมครับ เขาขยับตามตลอดนะครับตั้งรับแบบนี้ครับรอถ้าตัดบอลได้ก็คือสามารถที่บุกจากรับเป็นรุกได้เลย อันนี้เป็นการตั้งรับแบบ อยู่ใน pressing ในแดนของตัวเองนะ อันนี้ผมเอามายกตัวอย่างให้ว่าเฮ้ยถ้านักเตะมันตั้งเตะไทยเราอ่อนแอเกินไปที่จะเล่นไล่ทั้งสนามไม่ได้ เนี่ยเราก็เล่น pressing แดนของเราก็ได้แดนหนึ่งช่วงระหว่างแดนหนึ่งแดนหนึ่งแดนสองเนี่ยในแดนของตัวเองนั่นแหละ เราไล่ press อย่างนี้เอานะครับ ก็จะเขาเรียกว่าก็จะออมแรงได้นิดนึงนะครับสำหรับนักเตะไทยที่ไม่ค่อยมีแรงวิ่งนะนะครับแต่ถ้าเป็นแบบไอบอลเหงียนอะไอบอลเหงียนมันจะเยอะกว่านี้คือมันสามารถทั้ง pressing ในแดน1แดน2แดน3มัน pressing ได้หมด แดน1แดน2แดน3มัน pressing ได้หมดแต่ของเราอาจจะปรับใช้ตรงนี้ว่าเดี๋ยวบอลไทยยุคนี้มัน ยังสำออยไม่ใช่ <laughs> ยังอ่อนซ้อมยังไม่ค่อยมีแรงมากเท่าไหร่ก็เล่น pressing ในแดนของตัวเองก่อน เล่นอย่างเงี้ยแนวการเล่น press แบบเป็นระบบนะไม่ใช่ว่าแม่งมึงวิ่งไปมั่วไปหมดนะมึงต้องวิ่งอย่าทับลายกันนะวิ่งแบบว่าโอ้โห วิ่งแบบว่า ตัวดึงตัวประกบมึงก็ต้องตัวที่ไม่มีบอลวิ่งด้วยนะครับผมดูนะครับวิ่งการวิ่งชนนะครับดูลูกศรนะครับวิ่งชนพอคู่แข่งได้บอลก็วิ่งเห็นไหมครับมีตัววิ่งฉีกก็วิ่งตามตัวประกบเห็นไหมครับ ทำให้เขาเล่นยาก นะครับไม่ใช่วิ่งแบบนี้อันนี้บอลไทยเราจะเล่นแนวนี้ ดูเขาเล่นยืนดูแล้วก็เดินก็จะขยับนิดหน่อยเดินนะครับมีตัววิ่งเติมเข้าไปคู่แข่งวิ่งเติมเข้าไปก็เลยจะล่นถอยแต่เราไม่ได้ไล่ครับไม่ได้ไล่ชนครับอย่างเงี้ยเรามีตัวขยับมาเขาเล่นเคาะแทงทะลุช่องมาก็จบเลยแล้วเพราะว่าตัว ที่เราปล่อยให้เขาเล่นกันง่ายๆ เราไม่ได้ประกบเราไม่ได้วิ่งชนวิ่งบีบนะครับให้เขา เล่นยาก เห็นไหมครับเขาสามารถดึงตัวประกบเราก็จะวิ่งกรูเข้ามาเห็นไหมครับ3เบอร์3สีน้ำเงินเบอร์3เบอร์6เบอร์4เนี่ยมันก็จะวิ่งกรูเข้ามาตัวเห็นว่าบอลมาโมเมนตัมโยมาทางนี้ละโลมาทางนี้ละนะครับผมขยับแต่หารู้ไหมมีตัวที่วิ่งสอดมานะครับผมตัว แดนกลางหรือว่าแนวด้านหน้าก็ต้องล้วงวิ่งเข้ามาล้วงช่วยแนวรับด้วยแต่เราจะไม่ค่อยขยับกันเราจะล่นถอยรอเขาจ้องจ้องรอเขาเราไม่ได้วิ่งชนหรอกจ้อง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 แล้วก็เขาเลี้ยงเขาลำเลียงบอลมาถึงพื้นที่แดนสุดท้ายแล้วก็ยิงเข้าไปนั่นเองนะครับฮะจังหวะเคาะตึ้งตึ้งนะเราไม่ได้ขยับตามเขาวิ่งสอดมาก็เสร็จเลยตุ้มเข้าไป แต่ถ้าเราเล่นแนวนี้นะครับเราขยับกันเป็นทีมนะครับเราขยับกันเป็นทีมเห็นไหมครับขยับช่วยกันขยับนะครับวิ่งไล่ชนนะครับวิ่งไล่บีบนะครับแต่ละตำแหน่งวิ่งไล่บีบแต่ละตำแหน่งนะครับมันออกบอลไม่ได้เห็นไหมครับมันมีตัววิ่งสอดเราก็วิ่งประกบตามนะครับเราไม่ให้มันเล่นได้ง่ายนะครับไม่ให้มันเล่นได้ง่ายๆเห็นไหมครับเวลามันจะแทงทะลุมาเราบีบพื้นที่เห็นไหมครับบีบสุดท้ายมันก็ต้องออก คืนหลังไปก่อนพอโดนบีบชนไปอีกอ้าวโอ้ยกูเจาะไม่ได้แม่งกูต้องคืนหลังไปก่อน เริ่มบิวอัพกันใหม่อะไรประมาณนั้นอ่ะฝากเผื่อเป็นประโยชน์นะครับการเล่นระบบทีมนะครับบอลสมัยเก่าบอลสมัยใหม่ตั้งรับรอโต้กับตั้งรับรอโดนมันต่างกันยังไงคลิปนี้มีคำตอบ โอเคครับสวัสดีครับ